สวัสดีครับทุกคนวันนี้เฮียมารีวิว คีมนะทุกคนก็น่าจะ รู้จักคีมในการ ตัด GUNPLA แล้วนะครับผมคีมที่เราใช้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย นะ โอ้อันนี้เป็นคีมที่เฮียใช้มานานแล้วนะครับอันนี้เป็นคีมทามิยานะประมาณนี้นี่ คีมทามิยา <coughs> นะ1 2 3นะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 700-800 1,000อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คีมที่เป็น คีมเทพที่เขาเรียกกันก็คือเป็นคีม God Hand นะก็จะเป็นคีม God Hand ที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละครับผมนะนี่เป็นคีม God Hand นะคีมอย่างที่บอกกันก็คือว่าหลักๆก็จะใช้ หลักราคาหลักร้อยจนถึงหลักพันถึง 2,000 นะคีมในการประกอบ GUNPLA เนี่ยมันก็จะแยกออกมา เป็น 2 ประเภทหลักๆคือเป็น คีม คมเดียว single blade กับคีม dual blade dual blade ก็คือเป็นคีม 2 คมที่สบกันแบบนี้อย่างเช่นทามิยา1 2 3นะถ้าคีมคมเดียวก็จะเป็น God Hand ก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นด้าน ไม่มีคมอันหนึ่งกับคีมที่มีคมมันจะใช้การสับเข้าไปปุ๊บแบบนี้นะฮะซึ่ง2อย่างนี้เฮียเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับผมก็คือว่ามันจะเป็นคีม dual blade กับ single blade วิธีการใช้งานมันจะแตกต่างกันซึ่งคือมันตัดเหมือนกันนะแต่คือว่าผลที่ได้รับมาเนี่ยมันจะแตกต่างกันก็คือว่า2คมมันจะบีบเข้าหากันแบบนี้เป็น2ด้านนะฮะมันก็จะมีรอยอยู่ตรงกลางอะไรประมาณนี้และก็แล้วแต่คุณภาพของยี่ห้อ อันนี้ถ้าเกิด single blade มันก็จะสับไปด้านเดียว บางเขาเรียกว่าอะไรเทคนิคหรือว่าการวิเคราะห์วิจัยมาแต่ละแบรนด์เนี่ยมันก็จะเป็นสับมาเหมือนเรา ปอก ผ่าแตงกวาอย่างเงี้ยมันก็จะคมออกมานะแล้วก็แล้วแต่ยี่ห้ออีกนะฮะคุณภาพนะก็ที่เฮียมีเนี่ยนี่ข้างหน้าเนี่ยนะก็จะเป็นนี่ทามิยาอ่ะซูมให้ดูนะ นี่ ทามิยาแบบนี้ นะครับผมนะ dual blade นะ single blade แล้วก็จะมีเป็นอันนี้อีกอันหนึ่งนะก็จะเป็นของ Dispia นะครับผมนะนี่เฮียให้ดูประมาณนี้ Dispia เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทนะครับผมเป็น single blade เหมือนกันนะฮะวิธีการตัดเนี่ย ราคาอย่างที่บอกไปเนี่ย นิยมที่จะใช้กันก็คือเป็น Single blade มันจะตัดได้เนียบขึ้นนะความรู้สึกว่าการตัดเนี่ยมันจะนุ่มขึ้นนะเฮียก็มี หลายอันเหมือนกันนะครับผมนะการตัด นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราตัดเนี่ยคือถ้าเกิดเราจะใช้คีมตัดเนี่ย single blade เนี่ย เราควรที่จะ ตัดอยู่ตรงกลางแล้วก็ไม่ควรที่จะตัด เนี่ย ไอเขาเรียกว่าอะไรแกนใหญ่ๆแบบนี้นะซึ่งเราควรที่จะใช้คีมอันใหญ่นะคีมอันใหญ่อันนี้ก็เป็น God Hand ถ้าเกิดเราตัดชิ้นใหญ่ก่อนนะเนี่ยอย่างเช่นตัดเกรดอันใหญ่ๆแบบนี้ออกมา1อันนะคือเอาง่ายๆคือคีมถูกหรือคีมที่มันมีความหนานะและพอเราเอามาแต่งเกรดเล็กๆชิดๆรอยชิ้นงานเนี่ยเราก็ใช้พวก Dual Blade หรือ Single Blade อันนี้อธิบายให้เข้าใจก่อนนะว่าเราควรที่จะเลือกใช้คีมยังไงเช่น ย้อนนะ เราตัดมีแผงนะเราควรที่จะใช้คีม นะ ที่เป็น ใบมีดที่มันเป็นหนาๆเนี่ยนะตัดก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ Dual Blade หรือ Single Blade เนี่ยที่คีมที่เขาเรียกว่าคีมคมเดียวหรือคีมสองคมเนี่ยเอามาเล็มนะครับผมแล้วก็บางคนก็อาจจะใช้ตะไบแก้วอาจจะใช้ฟองน้ำในการแต่งหรืออาจจะใช้ art knife ในการแต่งแต่ที่เขาทำออกมาเป็นคีมสองคมหรือคีมคมเดียวที่มันมีใบมีดบางที่สุดเนี่ยเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่ให้เวลาลอย ตัดเกรด แต่งชิ้นงานเนี่ยมันมีความเนียบที่สุดเพราะเวลาเราตัดชิดเข้าไปในชิ้นงานเนี่ยมันก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องมา แต่งเกรด หลายรอบอะไรประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือจะเป็นคีมที่ท้องตลาดที่มันมีอยู่ราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันตอนนี้มันมีคีมออกมาใหม่นะMJL นะครับผมนะนี่นะหน้าตามันไม่แบบโอ้โหอย่างกับ น้องสาวๆอะไรเลยนะฮะคือแบบสวยงามนะอันนี้พีกันดั้มนะส่งมาให้เฮียรีวิวก็น่าจะส่งไปหลายๆที่เหมือนกันนะครับผมก็ลองดูอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ700ไปปลาย750หรือ790อะไรเฮียจำราคาไม่ได้นะก็มี เขาเรียกว่าอะไรผ้ามาให้แต่ไม่รู้ว่า ตอนที่ขายเนี่ยจะมีครบมาให้ครบชุดแบบนี้หรือเปล่านะนี่เป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็น ผมแล้วก็มีกล่องแบบนี้อันนี้คืออะไรอันนี้ก็จะเป็นสเปรย์ในการรักษาไม่ให้ครีมมัน ขึ้นสนิมนะแต่จริงๆแล้วสเปรย์หรือว่าพวกน้ำยาหล่อลื่นพวกนี้มันก็มีหลายยี่ห้ออยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีผ้าแถมมาให้นะเป็นผ้าเช็ดผ้ารักษาทำความสะอาดอะไรประมาณนี้อ่ะเรามาดูอันนี้ดีกว่านะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุณภาพของมันกับ ราคาของมันเนี่ยไปด้วยกันได้ไหมมันสู้กับครีมแพงๆได้ไหมอ่ะเปิดมานี่ครับผมนะเราก็มาดูนี่เห็นไหม เป็นกล่องแบบนี้นะเป็นกล่องจริงๆแล้วกล่องมันก็จะ OEM เหมือนกับยี่ห้ออื่นๆนะแต่คือมันปั๊มนะ MJL มาให้นะเป็นฝาปิดแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นแม่เหล็กนะเปิดมาปุ๊บก็จะมีนี่ คู่มือนะ คู่มือในการใช้งานนะวิธีการตัดเกจนะตัดยังไงควรที่จะใช้ยังไง มันเป็นใบมีดแบบ single blade แบบนี้ควรที่จะตัด แบบไหนควรที่จะวางใบมีด แบบไหนกับชิ้นงานอ่ะเปิดมานี่โอ้โหมาเป็นสีแดงภาษาจีนแบบนี้เลยนะฮะเปิดออกมาปุ๊บมีซองเก็บมาให้นะครับผม ถ้ามองจากกายภาพด้านนอก MJL อันนี้คุณภาพหรือ สปริงหรือ สัมผัสหรือมองจากเนื้องานเฮียต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะทำออกมาดูดีนะดูดีเหมือนกันนะมันมีความพรีเมียมนะถ้าเกิดมาเปรียบเทียบกับ God Hand อ่ะนี่อย่างนี้ นะ เปรียบเทียบกับ God Hand God Hand เนี่ยตีว่าอยู่ที่ประมาณ 1,900 ถึง 2,000 นะครับ MJL ก็ราคาลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วกันนะอันนี้ตีว่า800กับ 1,800 1,900 เนี่ยประมาณนี้ราคาครึ่งหนึ่งนะเป็น single blade เหมือนกันกายภาพภายนอกคือเหมือนกันมีตัวปรับนะครับเหมือนกันสปริงเหมือนกันด้ามนะครับผมนะ ด้านหน้าด้านหลังดีไซน์จะคล้ายๆกันเลยนะครับผมมาดูความป้านนะครับผมนี่ความป้านของมันนะรู้สึกว่าทาง God Hand เนี่ยจะป้านมากกว่านิดนึงนะแทบจะมองไม่ออกเลยเห็นไหมนะแต่คือ MJL เนี่ยจะมีด้านแหลมมากกว่านะอ่ะประมาณนี้ตอนนี้ ด้วยราคาที่มันต่างกัน God Hand เนี่ยเฮียใช้มาประมาณ1 ปีแล้วแต่เฮียจะเปลี่ยนทุกปีอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้ใหม่ๆ single single ซิงซิงซิงเลยนะอ่ะเอามาเปรียบเทียบดูกันดีกว่านะครับผม God Hand เฮียจะตัด แข็งๆแบบนี้เลยนะด้ามๆแบบนี้แหละจริงๆไม่ควรที่จะตัดแบบนี้นะครับผมนี่ความรู้สึกของ God Hand จะนุบ ดุบอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะแล้วเกิดมาเปรียบเทียบกับ Despia นะครับผมนะ Despia ก็อยู่ที่ประมาณ1,100นะฮะ อ่ะอย่างนี้ God Hand จะนุ่มมือกว่านะครับผมแต่รอยเกตนะครับผมเฮียยังไม่พูดถึงนะครับตอนนี้มาลอง MJL นะครับผมอ่ะ ลองตัดนะตำแหน่งเหมือนกันนะครับผมตำแหน่งอยู่ตรงกลางเหมือนกัน มาดู อ่ะเฮียให้ดู รอยตัด นี่รอยตัดประมาณนี้ นะรอยตัดประมาณนี้ มาดู God Hand อีกทีหนึ่งนะเฮียจะตัดให้ดูนะตึ๊บ ปึ๊บ ขอ จับมาให้ดู นะ นี่ God Hand กับไอตัวนี้นะตาเฮียก็ไม่ค่อยดีนะ ฮะ คือจริงๆแล้วมันก็ ดู ค่อนข้างยาก จะให้สายตา หรือว่าการตัดหรือก็อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ความคมกับ2ยี่ห้อเนี่ยเฮียคิดว่า ใกล้เคียงกันเป็นอาจจะเป็นเพราะว่า MJL ใหม่กว่าหรือเปล่านะฮะเนี่ยพอลองตัดมันมีความรู้สึกว่า God Hand ถ้าเปรียบเทียบ feeling เฮียจะไม่โกหกเลยร้านจะส่งมาให้เฮียเฮียก็ต้องพูดตรงๆนะครับผมว่า MJL ราคา ครึ่งหนึ่งของ God Hand ถามว่า สู้ได้ไหม อาจจะ feeling สู้ God Hand อันเนี้ยถ้าตีเป็น 100% God Hand สมมติ God Hand 100% เนี่ยอันเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 95 นะครับผมแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเหมือนกันไหมเหมือนกัน 100% นะเฮียจะให้ดูผ่านหน้ากล้องมันก็ลำบากเพราะว่ามันซูมไม่ได้เยอะนะครับผม Feeling God Hand 100 MJL 95% นะครับผมนะฮะแล้วเราต้องมาดูว่าการใช้งานนานๆความทนทานของมันนะครับผมมันจะ สู้ God Hand ได้ไหมนะถามว่าทำไมเฮียต้องมาพูดเปรียบเทียบกับ God Hand เพราะว่า บนห่วงโซ่ของคีมเนี่ยมันคือ God Hand เว้ยนะฮะแล้วก็คีมที่มันออกมาใหม่อันเนี้ยหนึ่งสิ่งที่มันได้มากับราคาครึ่งหนึ่งที่ถูกกว่า God Hand เนี่ยมันได้กล่องมันได้ ปอกGod Hand ก็ได้ปอกมาแต่อันนี้ได้กล่องมาแล้วก็มีน้ำยามาให้นะครับผมแล้วก็มีผ้ามาให้1อันถามว่าความคุ้มค่ากับคนที่ เริ่มต้นถ้าจะลงทุนในราคาหลัก 700 800เนี่ยเฮียก็ถือว่าเฮ้ย ไอตัวนี้นะ MJL เนี่ย เฮียว่าหรูหราและหรูหราเลยนะอันนี้คือฝั่งจีนอันนี้คือฝั่งญี่ปุ่นนะหรูหราเลยถามว่าถ้าให้เปรียบเทียบ มันเป็น the best ของ product จีนแล้วนะฮะ อันนี้คือฝั่งญี่ปุ่นนะฮะแต่คือว่ากายภาพด้านนอกคือ แม่งเหมือนกันเลยดีไซน์คือแบบเหมือนกันเลยนะฮะเฮีย ถ้าเกิดเฮียจะควักเงินประมาณ800 780 890อะไรประมาณเนี้ยถ้าซื้อเนี่ยความคุ้มค่าเฮียว่า MJL ถือว่า ตอบโจทย์นะเฮียยังมองว่า ถ้าเปรียบเทียบกับ Dyspear นะฮะ MJL มีความรู้สึกตัดฟึบกว่านะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ความใหม่ความสดของใบมีดด้วยนะแต่ความบางทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันแล้วก็ความบางของGod Hand กับ MJL บางเท่ากันนะครับผมความบางของ MJL กับ Dyspear MJL บางกว่านะครับผมประมาณนี้ถือว่าเอามารีวิวคร่าวๆแล้วเอาไปใช้งานยาวๆดูว่าGod Hand Dyspear แล้วก็ ไอตัวที่เป็น MJL เนี่ย ต่างกันยังไงเฮียมีอีกอันหนึ่งลืมเดี๋ยวหยิบให้ดูเฮียเตรียมมานะ นี่ ลืมไปเลยเฮียมีอีกอันหนึ่งเว้ยนะอันนี้ได้มาจากสปอนเซอร์ให้มาก็คือเป็น Madwork นะ Madwork Madwork นะนี่คือ Madwork Madwork เปิดมาปุ๊บมันมีซองมาให้แล้วมันก็มีปอกมาให้แบบนี้นะ เฮียจะเปรียบเทียบ Madwork นะ ขอตัด Madwork ให้ดู Madwork เฮียเพิ่งใช้เลย ปุ๊บ เอาว่ะ เอาว่ะ Madwork กับ MJL พอกัน นะแต่กายภาพด้านนอกนะดู Madwork มันแหลมกว่าเห็นไหม Madwork แหลมกว่า ใบ Madwork อาจจะบางกว่านิดนึงนะครับผม นะความป้าน Madwork แหลมกว่านะฮะ เฮ้ย ผมบอกเลยผมไม่สนใจใครจะส่งมาผมรีวิวตามจริงไม่มีโกหกไม่มีอวยนะฮะ Mad Work ตัด แม่งดุบเลย นะ MJL มันดุบพอกันมันดุบคือแบบมันไม่เป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดเป็น God Hand God Hand แม่งยังอยู่เหนือห่วงโซ่ทุกอย่าง นะต่างกันก็คือ God Hand ตีว่า 2,000 แล้วกันนะ Mad Work เฮียจำราคาไม่ได้ตีว่า 1,000นะแล้วก็ MJL น้องใหม่ออกมา ตีว่า 800 เฮียว่า Mad Work กับ MJL เบียดกัน เบียดกันเลย เบียดกันเลยนะ เบียดกันเลยนะ Mad Work ของไต้หวัน นะ ฮะ feeling Mad Work สปริงเด้งเด้งนะแล้วมีความเพรียวกว่านะเนี่ยให้ดูเห็นไหมเพรียวกว่าไหม เพรียวกว่าไหมเนี่ย นะ Mad Work ใช้มาพอประมาณแล้วด้วยนะฮะเนี่ย ความเด้ง อันนี้แข็งกว่า Mad Work นุ่มกว่า นะสปริงนะพูดถึงสปริงนะประมาณนี้เอาเป็นว่าถ้าใครชอบ ลองเปิดใจหรือว่ามี แผนที่จะซื้อ คีมเนี่ยเฮียว่า MJL เป็นตัวเลือกที่ราคาเกิน 500 ขึ้นมา เฮียว่าไม่มีใครสู้ได้ในราคาหลักไม่ถึงพันอ่ะเฮียว่าไม่มีใครสู้ได้นะถ้าจะบอกว่าถ้าเปรียบเทียบ MJL กับ Despia เฮียว่า MJL ดีกว่า Despia นะแล้วเปรียบเทียบกว่ากับ Tamiya ก็ไม่ได้เพราะ Tamiya เป็น Dual Blade นะครับผม Single Blade เนี่ย เขาจะให้มองก็คือ God Hand นะแต่อันนั้นมันอยู่ราคาที่แพงที่สุดเฮียพูดมานานเพราะอะไรเพราะอยากจะลองพอลองแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่า ในราคาที่ไม่ถึงพัน MJL คุณซื้อเอาไปใช้งานอยู่บนโต๊ะได้หล่อๆพรีเมียมใช้ได้นะครับผมประมาณนี้นะขอบคุณร้านพีกันดั้มนะครับที่ส่งมาให้เฮียรีวิวนะครับแล้วก็จะลองใช้ไปสักประมาณ 6 เดือน และเดี๋ยวจะเอามารีวิวเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะไปแล้วกันอย่าลืมถ้าใครจะซื้อครีม ก็ลองนึกถึง MJL อยู่ในใจของทุกคนด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้ เป็นสินค้าที่ มีตัวแทนนำเข้ามาถูกต้องนะครับพีกันดั้มและที่สำคัญคือถ้าเกิดมีปัญหาคุณก็สามารถที่จะเคลมกับเขาได้นะไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็แล้วแต่ก็ลองดูกันครับผมนะฮะวันนี้ไปแล้วจ้ะนะอาจจะไม่ได้สาระแต่คือว่าเฮียก็รีวิวตรงๆนะจ๊ะ บ๊ายบายสวัสดีครับ